สวัสดีครับทุกคน พบกับผมนะครับน้าเจ็กตกปลาบรรยุทธ์นะครับ วันนี้ ไม่ได้ไปตกปลาครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวครับทุกคน เดี๋ยว เราจะไปที่ เชียงคานกันนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่เชียงคานตอนนี้ อยู่ที่สกลนครนะครับ วันนี้เราจะ ไปด้วย เจ้านี่ครับ นี่ครับ พาหนะคู่ใจ มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ จากสกลนครไปถึงเชียงคานนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำมันกี่บาทกี่ลิตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะ มาดูท้ายคลิปกันว่า จะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการเดินทาง แล้วก็ เติมน้ำมันกี่บาทนะครับ โอเคครับ เดินทางกันครับ เอาเบ็ดตัวมันไปด้วยครับทุกคน เบ็ดตัวมันไปด้วย เผื่อเจอหมายข้างทางนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับผม 90 บาท 90 บาท โอเคครับ เติมครั้งแรก 90 บาทนะครับ โอเค เดินทางกันเลย เริ่มเดินทางกันเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้มาถึงอุดรแล้วนะครับ จอดเข้าห้องน้ำหน่อยเนาะนะครับทุกคน เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันอีกรอบนะครับ ตอนนี้เรา มาถึงอุดรอยู่ตรง แยกจะไปหนองคายนะครับ เราก็จะเข้าไปทางอำเภอน้ำโสมนะครับทุกคนเดี๋ยวจอด เติมน้ำมันก่อนครับว่า จะเติมอีกกี่บาทเนาะตอนนี้ก็เหลืออยู่ 3 ขีดนะครับ เติม95ครับทุกคน70 บาท เต็มถังนะครับ ครับเราก็เลี้ยวเข้ามาทาง อำเภอ บ้านครับทุกคน ไปกันเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้มาถึงอำเภอบ้านผือแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะไป ต่อที่อำเภอน้ำโสมนะครับ ตอนนี้ เชียงคานเหลืออีก159กิโลครับทุกคน มาดูน้ำมันเราเหลือเท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปต่อที่อำเภอน้ำโสมนะครับเดี๋ยวไปเติมน้ำมันที่อำเภอน้ำโสมแล้วกันครับ ตอนนี้เชียงคานก็เหลืออยู่159กิโลนะครับ โอเคครับไปกันต่อครับ ครับทุกคนตอนนี้มาถึงอำเภอน้ำโสมแล้วนะครับ ทุกคน จอดเติมน้ำมันนะครับ เพราะว่า จากน้ำโสมไป ปากชมนี่ต้องข้ามเขาลูกหนึ่งนะครับ ไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็เติมเต็มถังนะครับ เติมรอบที่3ก็85 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ 10:40พอดีนะครับ เดี๋ยวไปถึงปลายทางแล้ว ดูกันอีกรอบครับว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการเดินทางนะครับโอเค มาถึงแยกนะครับข้างหลังนะครับเลี้ยวมานะครับ เราจะเห็นป้ายตรงนี้นะครับว่า ป้ายตรงนี้บอกว่าปากชม 62 เลย 96 นะครับ จากป้ายตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะ ไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะข้ามเขาลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปลงที่ บ้านห้วยบ่อซืนนะครับ แล้วก็จะไปตรงแยก เรียกอะไรแยกบ้านเชียงกลมนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้าย ไปเชียงคานนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาไปปากชมนะครับ โอเคเดินทางกันต่อครับ แวะห้องน้ำกันครับทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาได้ ครึ่งทางแล้วนะครับ ขึ้นเขาทุกคนเสร็จแล้วไปกันต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ลงมาจาก เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเขาลูกเล็กๆนะครับ <coughs> เสียงหายแล้ว โอเคครับเดินทางกันต่อครับ ถึงบ้านแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็เที่ยง ครึ่งนะครับ เที่ยงครึ่งพอดี ครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลา ทั้งสิ้นก็4 ชั่วโมงพอดีครับ ออกจากสกลนครสว่างแดนดินก็ 7:20 นะครับ มาถึงที่บ้านผมนะครับ ที่บ้านธาตุนะครับอำเภอเชียงคานนะครับ เที่ยง 20 นาทีนะครับ ก็เป็น 4 ชั่วโมงพอดีนะครับ เป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ ระยะ ทางก็ 259 กิโลเมตรนะครับ มาทาง สว่างสกลอุดรนะครับ แล้วก็อุดรมาแยก แถวนาข่านะครับ ก็มาเข้าตรงแยก เข้าบ้านผือ แล้วก็ มาทางน้ำโสมนะครับ น้ำโสมแล้วก็ วิ่งไปทางอำเภอนายูงนะครับ แล้วก็จะมีแยก ป้ายเขาจะบอกว่าไปปากชมนะครับ ก็เลี้ยวแยกมา ก็จะมาโผล่ตรงบ้านห้วยบ่อซืนนะครับ ห้วยบ่อซืนแล้วก็ ไปเจอแยกแยกหนึ่งนะครับ แล้วก็ เลี้ยวไปทาง บ้านกลางนะครับ บ้านกลาง พอไปถึงบ้านกลางก็มีแยกอีกนะครับ มันจะมีบอกว่าไปเลยแล้วก็ไปปากชมแล้วก็เลี้ยวไปทางเลยนะครับ ก็มาทางเลย ก็ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึงแยกหมู่บ้านแถวหมู่บ้านผมนะครับชื่อบ้านธาตุนะครับ ก็จะมาเจอแยกอีก ตำบลธาตุครับบ้านธาตุตำบล ธาตุอำเภอเชียงคานมาถึงแยกนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปเชียงคานนะครับ บ้านผมห่างจากเชียงคานก็15กิโลห่างจาก ตัวจังหวัดเลยก็15กิโลอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ ผม วันนี้ มาเจอแม่แล้วนะครับคิดถึงแม่ก็ต้องมาหาแม่นะครับ แม่ทักทาย ท่านผู้ชมแน่
สวัสดีค่ะ <laughs>
<laughs> แม่นะครับ คิดถึงแม่ก็ต้องมาหาแม่นะครับ
บ้านธาตุหมู่ที่
<laughs>
14
บอกหมูเรียบร้อยครับ ลืมไม่ต้องบอกบ้านเลขที่นะครับ <laughs> ครับปีใหม่นะครับ ก็ต้องมาเยี่ยมแม่นะครับ ผม นะ โอเคครับ ปิดทริปนี้นะครับ ผม ใครที่อยากขับมอไซค์มาเที่ยวเชียงคานก็ลองดูนะครับ ผม มันมี3เส้นทางนะครับ มี มาเส้นทางที่ผมมาคือ สกลอุดรอุดรบ้านผือบ้านผือน้ำสมน้ำสมแล้วก็ปากชมปากชมแล้วก็มาเชียงคานนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ สกลอุดรอุดรไปหนองคายตรงแยก หนองสองห้องนะครับ แล้วก็เลี้ยวออกมาทางท่าบ่อ แล้วก็เลาะริมโขงนะครับเลาะริมโขงมา
เที่ยวแก่ง
เข้าปากชมปากชมแล้วก็เข้าเชียงคานเลยนะครับ
เที่ยวแก่งพุทธพูดดิ
แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ทางตรงนะครับ สกลอุดรอุดรหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูเลย แล้วก็เชียงคานนะครับ
มาเมียงเลย
แต่ทางนู้นจะไกลกว่านะครับ ทางผมนี่ใกล้สุดครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันก็285 บาทนะครับ ไม่ถึง300นะครับ เติมน้ำมันนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ Zoomer X นะครับ Zoomer X นะครับ สรุปก็คือเติมน้ำมัน285 บาท เวลาเดินทาง 4 ชั่วโมง ระยะทาง 259 กิโลเมตรครับ โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปตกปลานะครับ ตกปลาแถวเชียงคานแถว เนี่ยครับ แถวเชียงคานแถว เลยนะครับ ไปหาหมายตกปลาเด็ดๆกันครับทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจฝากคนที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ